บนหน้าผา
ปลาทำไมเนี่ย
อืม นี่อะไรอ่ะ น้ำมันเหรอ น้ำมันอยู่แถวนี้เหรอ เอ้ย น้ำมันเธออยู่ไหน
รวดเร็วทันใจ
จะบอกข้ามาเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวแล้วก็กดถ่ายรูปทำไมวะเนี่ยโอ้
อ๋อมันไม่ใช่ถุงอะ กล่องดำเดี๋ยวค่อยเก็บไปเก็บกล่องน้ำมันกล่องอื่นนี่กล่องอะไรวะกล่องน้ำมันปะบนหัวกูเนี่ยไหนดูสิ
เดี๋ยวแป๊บนะ
Language.
อ่าแล้วก็แล้วก็
I got you.
หนึ่ง จุด จุดขาว
อืม กล่อง
จุดขาวฮะ หนึ่งจุดขาว
อยู่น้ำไม่อยู่ข้าว
อืม
โอ้โหกล่องแม่งเต็มเลยตรงนี้
อืม เอาป้าเข้าถ้ำไหม ป้าอยากเข้าถ้ำไหม เออป้าอยากเข้าถ้ำป่ะ
เออ
ป้าป้าเอ้ย อยู่ไหมวะ เข้าถ้ำกับพี่สองคนไงโอป้า โอป้าอยู่ไหมอะ โอป้าว่าทำคลิปอยู่พี่ อย่ามาโกน
เออทำคลิปอยู่เจอโอปป้าว่ะ
เออ ไหน โอป้าเข้าถ้ำไหมโอป้า
โอป้ามันทำอะไรตรงนี้วิขุดอะไรอะขุดก่อน
เออพูดเลยจุบจุบที
ขุดขุดเจออะไรเนี่ย
มัว มัว
ถังเก
โอปป้าบอกกูไม่น่ามาเจอเลย
นะฮะถังเก
พูดอะไรอ่ะพูดได้ไหมอ่ะ
เออไอไอเฟรมไอไอเครื่องบินอะไรวะไอเครื่องบินไอตรงนั้นมันอยู่ไหน ลืมละ ลืมจุดเลย
ขุดแย่กับป้าเฉยเลยโอ้
โอ้ย
ป้าบอกปิดเสียงก่อนนะ ที่ไหนอีกอะมีที่ไหนอีกอะ
ไม่อยากขับ
มีที่ไหนอีกปะ
ย้อนกลับไปทางเก่า
เดี๋ยวไป
มีหนึ่งกล่อง
ย้อนกลับแล้ว
ปลดปลดไฟแป๊บนึงเฮ้ยตรงนี้มีกล่องนี่กล่องนึงกล่องนึง
มันมีกล่องแต่ว่าต้องกลับไปกล่องทางเก่าก่อน โอ้ยกดรับ
ใช่เลย
quest ก่อนเดี๋ยวปลามา
อ๋อยไปก็ตามอยู่เนี่ยอ๋อยเกะกะ
เอาเฟซเลยเฟซเนี้ยเหรอ
กดรับ quest แมวหายยัง อย่าไปรับ
อ๋อ
รับแล้วรับแล้ว
มั่ว
รับที่ไหนอ่ะ
ในเวลาสองวันก็คือทำถึงห้าสิบสองในสองวันเพราะว่ามันหงุดหงิดกับ quest เก่าใกล้กับเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟเก่าเล่นอยู่เกือบอาทิตย์ได้แค่สี่สิบหกอ่ะ ก็เลยไม่เล่นแล้ว
ตรงนี้มีส่งกล่อง
อืม
มันไม่มีคนช่วย quest ก็ได้ปลดล็อกปลดล็อกลังเสบียง ใครไปฐานที่ฮั่นที่มั่นกันได้มั้ง
อืม สถานที่มั่นโอป้าไปได้ครับ
เอ้ยทำไมต้องโยนไปที่โอป้าตลอดโอป้าเราจะงงแล้ว
ขอเสนอโอป้าไปได้ครับ
หลังสีถึงตายคุยกับเลดดี้อะไรอีกเนี่ย
<laughs>
ไอ้ quest มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ไม่รู้เรื่องสักอันเลย
สถานที่มั่นสถานที่มั่นจอยไปก็ได้ครับเพราะว่าไม่มีคนอยู่ น่าจะมีคนอยู่
ไหน ฐานที่มั่น กดตรงไหนแล้วนะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย